ดูดวงชาวราศีเมษ นางมาให้รวย รีบรับไปเงินล้าน อำนาจบารมีวาสนา ชาวราศีเมษดวงชะตาโดดเด่นด้วยอำนาจบารมีวาสนา นางมาให้รวยคือนางบนสวรรค์ชั้นฟ้า จะนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาให้แก่ท่าน ท่านจะรับทรัพย์โดยโชค ถ้าเตรียมตัวสุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตพลิกจากร้ายกลายเป็นดี ดวงชะตาพลิกผันเปลี่ยนแปลงอย่างก้าวกระโดดเงินทองไหลมาเทมาประสบความสำเร็จ การยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีจะนำพาซึ่งความประสบความสำเร็จ นะครับ จะเต็มด้วยอำนาจบารมีวาสนาถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาของท่านแล้ว เมื่อบุญกุศลวาสนาของท่านเข้ามาจัดหนักจัดเต็มท่านจะควรที่จะต้องปรับปรุงแก้ไขพัฒนาแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด นะครับผมเมื่อถึงคาบุญกุศลวาสนานะครับผมราชสีห์อาจจะมานอนซบตักเราเรียกว่าคู่ของผู้มีอำนาจบารมีวาสนาหรือตัวท่านเป็นผู้มีอำนาจบารมีวาสนา ให้ท่านรีบรับเงินล้านนางบนสวรรค์มอบให้แก่ท่านแล้ว นะครับผม The Fool เกิดขึ้นในโชคชะตาท่านจะลื่นเริงสังสรรค์แจ่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีบริวารของท่านจะล้อมรอบสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตา พลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดเตรียมตัวตกตำแหน่งเอ็มเพส จะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองชะตาชีวิตรับทรัพย์ ชะตาชีวิตรับทรัพย์รวยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมายปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดเตรียมตัวได้เลยเป็นเศรษฐีเงินล้าน อภิมาเศรษฐีท่านจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองท่านจะมุ่งมั่นเอาจริงเอาจังจนประสบสำเร็จมีดดาบปักตรงกลางตัวกระวนกระวายกระสับกระส่าย เจอปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้าเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมาน The World เกิดขึ้นในดวงชะตา ท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาเมื่อถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาจะเจอสิ่งที่ใช่ จะรวยรวยรวยต่อแต่นี้ไปด้วยอำนาจบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษาได้มองการไกลถึงอนาคตได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายจะเต็มจัดแจงทำตามแบบแผนประเพณีชะตาชีวิตรับทรัพย์โดยโชค ท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันได้เกิดความคล่องตัวเกิดความแช่มชื่น จะมีข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลจะทำให้ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมายเมื่อถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาเจอสิ่งที่ใช่ สิ่งที่มีอำนาจบารมีวาสนาเข้ามาจัดเต็ม นะครับสิ่งดีๆที่จะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรอง โชคชะตาเมื่อถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาในสิ่งที่ใช่สิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านเพราะฉะนั้นท่านจงมองข้ามในความทุกข์ไป นะครับชาวราศีเมษโดดเด่นด้วยอำนาจบารมีท่านจงมุ่งตรงไปข้างหน้า นะครับวิ่งไม่ได้ก็เดินเดินไม่ได้ก็วิ่งนะครับผมทำอะไรไงก็ได้ให้ไปถึงจุดหมาย ชะตาชีวิตพลิกจากร้ายกลายเป็นดีท่านจะได้ยืนหยัดต่อสู้กับปัญหาต่างๆยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูสนับสนุนนะครับปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำโชคชะตาสามถ้วยเกิดขึ้นในโชคชะตาถ้วยใหญ่บังเกิดเราจะมีโชคลาภมีเงินทองมีบารมีมีวาสนา ท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันมีดปักตรงกลางหัวใจ นะผมจะพลิกจากร้ายกลายเป็นดีนะผมโชคชะตาของท่านท่านควรที่จะต้องปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันในดวงชะตา นะเจอในสิ่งที่ใช่เจอในสิ่งที่เห็นเจอในสิ่งที่ปรับปรุงในโชคชะตา มีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตากระวนกระวายกระสับกระส่ายนะผมในชะตาชีวิต นะความรู้สึกโดดเดี่ยวเดียวดายบังเกิดในช่วงชะตาบางช่วง นะผมแต่ว่าก็ควรที่จะมองข้ามไปเพราะว่านางให้ท่านรวยก็ท่านก็รวยไปเถอะนะผมนะครับมันมีอย่างได้อย่างก็ต้องเสียอย่าง นะผมชาวราศีเมษอะไรบางอย่างที่เข้ามากลั่นแกล้งในโชคชะตาเขาเรียกว่ามีดปักเต็มหลัง โดนหลอกลวงโดนใส่ร้ายป้ายสีโดนกลั่นแกล้งในโชคชะตาแต่ดวงชะตาของท่าน เน้นเรื่องรวย นะผมถ้าท่านจะมีโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาท่านควรที่จะต้องหลบหลีกกับคนพวกนี้ นะครับผมอะไรบางอย่างท่านรู้อยู่ในจิตใจแล้วว่าคนคนนี้มีจิตใจที่ตกต่ำเบี้ยดินเหมือนกับมีตาที่สามอยู่ในสำหรับชาวราศีเมษ ชาวราศีเมษเป็นนักเดินทางที่จะนำพาซึ่งความประสบความสำเร็จเข้ามาสู่ตัวท่านท่านต้องออกเดินทาง นะครับผมไปค้นพบได้เจอกับเรื่องราวต่างๆนะสถานที่ที่จะนำพาซึ่งความเจริญรุ่งเรืองนะครับผมนำพาซึ่งความประสบความสำเร็จพลังแห่งธรรมชาตินั่นเอง นะครับไปท่องเที่ยวธรรมชาติและดวงชะตาจะเปิด แล้วผมไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับหนุนนำโชคชะตา ทำให้ดวงชะตาของท่านพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนา ครับเจอเรื่องราวต่างๆก็ต้องหลบหลีกซ่อนเร้นอัศวินถือดาบประหัตประหารศัตรูหมู่มารแก้ไขปรับปรุงเป็นไปได้ด้วยดีชะตาชีวิตรับทรัพย์ ครับจะเจริญรุ่งเรืองรับทรัพย์โดยโชค ครับข่าววิวาข่าวมงคลได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันสิ่งดีๆจะได้บังเกิดขึ้นกับตัวท่านอัศวินถือถ้วยทองนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งดีๆนะครับจะได้ปรับปรุงในโชคชะตาเหมือนกับต้องโดนบีบบังคับให้ออกไปทำมาหากิน ครับข้าพเจ้าไม่อยากจะออกไปทำข้าพเจ้าไม่อยากจะสนใจแต่ว่าต้องบีบบังคับให้ท่านรวยเดี๋ยวนี้ ให้ท่านปังเดี๋ยวนี้ให้ท่านประสบความสำเร็จอย่างนี้พระราชาแห่งเหรียญนั่งอยู่บนบัลลังก์สุขสมสมหวังดังใจหมายอยู่เฉยๆก็รวยเงินล้านเงินหล่นลงมาจากฟ้า นะครับเตรียมกระสอบใหญ่ๆให้เงินหล่นเข้ากระสอบแล้วเก็บเข้าหลังรถกระบะแล้วขับเข้าบ้าน นะครับผมขับเข้าบ้านเลยนะครับผมให้รวยเป็นเศรษฐีนะครับผมถ้วยทองบังเกิดขึ้นกับตัวท่านท่านจะได้ร่ายรำระบำรำเพลงกอง นะครับผมแต่ว่ามีอะไรบางอย่างที่คอยตามติดสนับสนุนค้ำชูสิ่งที่มองไม่เห็น นะผมจะมีข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคล นะครับชายบางคนจะนั่งบนบัลลังก์ก็คือคู่ครองของท่านนะครับสุขสมสมหวังดังใจหมาย เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินคู่ครองของท่านนั่งเฉยๆท่านเป็นผู้ทำมาหากินทำหาเงินมาเยอะแยะมากมายได้ทองได้เงินได้โชคลาภเงินทองบารมีวาสนาเข้ามาจัดหนักจัดเต็มนางจึงนะครับเป็นนางพญา นะครับจึงได้รับทรัพย์โดยโชคนะครับนั่งสุขสมสมหวังอยากจะได้อะไรก็ได้นะครับในโลกเมืองมนุษย์ นะครับผมโชคชะตาบุญกุศลวาสนาก็มาจัดหนักจัดเต็มอาจจะมีการพบปะพูดคุยนะครับผมคนในแบบเดียวกันคนในกลุ่มเดียวกัน ที่จะนำพาซึ่งความประสบความสำเร็จเงินทองไหลมาเทมารับทรัพย์โดยโชค ข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลจัดหนักจัดเต็มเมื่อข่าวบุญกุศลวาสนา นะครับผมเมื่อถึงสิ่งที่ใช่เมื่อถึงสิ่งที่เห็น นะครับผมปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันตกตำแหน่ง The World นะครับจะรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองรวยรวยรวย นะครับผมให้ท่านรีบรับเงินล้านไปนางมาให้รวยแล้วไม่รับให้มัน นะครับผมของดีได้มาแล้วไม่รับได้ยังไงนะครับผมปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันในโชคชะตานะครับนั่งอยู่เฉยๆเดี๋ยวรวยรับทรัพย์ นะครับผมสิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านชาวราศีเมษมีความโดดเด่นตรงที่เป็นผู้มีบุญกุศลวาสนาและเป็นคนโดดเด่นตรงที่เอาจริงเอาจัง ตกตำแหน่งบุญไม่เคยย่อท้อไม่เคยยอมแพ้อะไรง่ายๆนะครับเมื่อถึงคราวบุญกุศลวาสนาท่านจงจัดหนักจัดเต็มรวยให้ที่สุดนะครับรวยสุดๆนะครับผมอย่ามารวยนิดหน่อยนะไม่ได้ นะครับ สิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านขอให้ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตรับทรัพย์จะพลิกผันเปลี่ยนแปลงอย่างก้าวกระโดดถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks Super Sticker ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่สิ่งดีๆกำลังจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านใครยังไม่สมัครสมาชิกกดสมัครสมาชิกขอให้ท่านแช่มชื่นครับสวัสดีครับ รวยๆครับ